สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักในเดือนกรกฎาคมนี้ของคุณกันนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่พฤษภกันมังกร ใครเช็คลัคนาแล้ว อยู่พฤษภกันมังกรนะ เช็คตามเวลาเกิดก็ดูได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่พฤษภกันมังกรดูได้เลยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันเลยสถานการณ์ความรักในเดือนกรกฎาคมนี้ ของชาวธาตุดินจะเป็นเช่นไร ความรักของคุณ Healing การเยียวยา การรักษา การดูแล Success ค่ะ ความรักของคุณถึงจุด ที่จะต้องประสบความสำเร็จแล้ว คุณมีกุญแจอยู่แล้วนะคะ พลังงานการเยียวยารักษาขึ้นมาพร้อมกับความสำเร็จ นั่นแปลว่า คุณผ่านจุดที่ แย่ที่สุดไปแล้ว แล้วก็จะสำเร็จด้วยนะคะ ไม่ว่าเวลาจะเนิ่นนานแค่ไหน คุณอดทนจนผ่านจุดนั้นมาได้ Communication มีใครบางคนเขาต้องการพูดคุยกับคุณ มีคนที่เขารอเวลาที่จะสื่อสารกับคุณค่ะ Communication การสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา Passion คนที่มีความเสน่หาลุ่มหลงคุณ คนที่เขาปรารถนาคุณอย่างสุดหัวใจ Duality คุณกับเขานั้นมีความผูกพันกันลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ ไพ่ใต้สำรับ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จนานาประการ ชาวธาตุดินถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ประตูแห่งความสำเร็จเปิดต้อนรับคุณแล้ว ได้เวลาแล้วที่คุณนั้นจะได้พบความเจริญรุ่งเรืองพิพัฒน์สวัสดี ทุกๆสิ่งที่คุณทำนั้นขยายความเข้าใจของคุณ คุณเติบโตจากความเจ็บปวด คุณมีพลังงานการเยียวยารักษา คุณมีกุญแจแห่งความสำเร็จ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไร Self Love ค่ะ Creation คุณมีพลังงานของการเป็นผู้สร้าง ที่ผ่านมาคุณรู้สึกสับสน คุณหลงทางกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น แต่มองว่ามีพลังงานชาวธาตุดินของเรานะคะ ที่รู้ตัวแล้ว Reunion ค่ะ ชาวธาตุดินคุณเตรียมตัวนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้องรวมตัวกัน ใครคนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนั้น คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขา คุณเป็นแรงบันดาลใจมากมาย คุณอาจจะให้ ความรัก คุณให้ความเอาใจใส่ โดยที่คุณปิดตาเลย คุณใช้หัวใจคุณสัมผัส คุณสร้างสรรค์ คุณสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาจากการให้ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ คุณให้เขาไป ด้วยใจรัก ให้ไปโดยไม่ถาม ให้ไปโดยไม่ได้ สงสัย ใครคนนี้เป็นคนที่ อาจจะเคยมีพลังงานของ ความ toxic นะคะ อาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ ทำตัว toxic ในชีวิตของคุณน่ะนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ Unity การหลอมรวมการเป็นหนึ่งเดียว คนที่ในอดีตนั้น ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ทำให้คุณไม่รู้เลยว่าคุณกับเขานั้นจะไปในทิศทางไหน จับมือกันไปทางใด ใครคนนั้นเขากำลังพิจารณาตนค่ะ อยู่ในช่วงการทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เขาได้รับกับคุณนั้น มันเป็นเหมือนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ คุณเปลี่ยนคนคนหนึ่ง จากคนที่ toxic จากคนที่ยึดติด อยู่กับอดีต ทำให้เขาได้ตื่นรู้ คนคนนี้เข้าถึงตัวตนขั้นสูงของตัวเอง เคยเย็นชากับคุณอย่างไรในตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว มีความรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ คนคนนี้ทบทวนตัวเองอยู่ เขาใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวัง อาจจะเติบโตมาด้วยภาระหน้าที่ต่างๆที่จะต้องแบกรับไว้มากมาย เขาอาจจะเป็นลูกคนเดียว หรืออาจจะเป็นคนที่ครอบครัวนั้น ให้ความ คาดหวังอะแบกให้เขาแบกเอาไว้ เขาเป็นคนกตัญญูนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่รักครอบครัว รักคุณพ่อคุณแม่มากๆเลย ยูเนียน คุณกับเขาเชื่อมต่อ กันทางจิตไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะพบเจอกันแล้วหรือไม่ แต่มันเหมือนกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนี้คือคุณทั้งคู่กำลังที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เป็น Unity เป็นครอบครัว เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณดูนะคะคำว่า reunion นั่นแปลว่าตอนนี้คุณ separation กันอยู่ แล้วมันเป็นช่วงเวลาแล้วที่คุณทั้งคู่กำลังจะได้มารวมตัวกันเนี่ย การหลอมรวม ใครคนนี้ในตอนนี้เขาเสียใจค่ะ เรื่องใดๆที่เขาทำกับคุณต่างๆนานา เขามีความรู้สึก ผิดหวังในตัวเอง เขาไม่ได้ผิดหวังกับคุณ เขารู้สึกว่าตัวเขานั้นยังไม่ดีพอกับคุณด้วยซ้ำไป คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามกว่านี้ คุณอาจจะเจอกับเขาในสถานะเวลาที่เขากำลัง ชดใช้กับวิบากกรรมเนี่ย ความ toxic ต่างๆ กับอดีต คนคนนี้อาจจะใช้ชีวิตมาแบบที่ ไม่ได้ สนอกสนใจความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกของผู้อื่น Assistant Spirit Guide มองว่าเขาก็อาจจะมีการไปดูดวงเรื่องคุณมาเหมือนกันนะ หรือคุณกับเขาเนี่ยแหละ มีดวงจิตที่เชื่อมกันแบบเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วอ่ะนะคะ คนที่เคยทำให้คุณสับสนในคุณค่าของตัวเอง คนที่เคยยึดติดกับอดีต คนที่เคย ทำให้คุณรู้สึกว่า จะเอายังไง จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ไม่รู้จะไปทิศทางไหนกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ใบนี้คือความเสียใจ คนคนนี้อยากจะขอโทษขอโอกาสจากคุณ ชาวธาตุดิน คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนั้นในตอนนี้ เขามีสถานการณ์ของความสำนึกผิดอ่ะ มันเป็นความสำนึกผิดของเขา นี่ค่ะ Divine Timing ถึงเวลาแล้ว เป็นเวลาที่สำคัญ เหมือนกับสถานการณ์ของคนที่กำลังจะเข้าสู่ช่วง Dark Night of the Soul แล้ว Awakening เป็น Masculine แบบนั้นเลยอะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของชาวธาตุดิน ความรักในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร Relationship Connection เนี่ย เห็นไหมคะ คุณมีการเชื่อมต่อกันเวลาจริงๆ คุณฝันถึงกันบ่อยๆ คุณมีความรู้สึกถึงกันได้ คุณรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามี เขาเสียใจ คุณรับรู้ บางครั้งคุณอาจจะน้ำตาเอ่อขึ้นมา ทั้งๆที่สภาวะในตอนนั้นคุณไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เพราะเขาเนี่ยแหละค่ะ ส่งพลังงานความรู้สึกแบบนั้นมาถึงคุณได้ การเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยชาวธาตุดิน การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาถึงสองสำรับเลยนะคะ คุณและเขาเตรียมตัวเข้าสู่เส้นทางที่ จะต้องรวมตัวกันแล้ว ถึงเวลาแล้ว คุณมั่นใจในตัวเองได้เลย ที่ผ่านมาคุณไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเลย ใครคนนี้เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณแล้วค่ะ คนที่คุณนั้นหันหลังให้เขา คนที่คุณถอดใจกับเขาไปแล้วอ่ะ เนี่ย นะคะ คนคนนี้เขามีปมฝังใจ เป็นสถานการณ์ของ หนึ่งเลยนะ คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้มองคุณเป็นคนรักน่ะ มันเป็นความรู้สึกสับสนที่เกิดขึ้น คนคนนี้เขารู้สึกผิดกับคุณ ในด้านที่เขาแสดงออกมาน่ะ ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหนก็ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นตัวเขาเองนะที่ toxic คนคนนี้ต้องการพูดคุยกับคุณ ต้องการเจรจากับคุณเนี่ย คนคนนี้นะ เห็นไหมคะว่า ที่แท้แล้วคุณคือความสุขของเขา ทุกๆครั้งที่เขาคุยกับคุณ ทุกๆครั้งที่เขามองรูปคุณ ทุกๆครั้งที่เขาเห็นคุณ คนคนนี้มีความสุข เขารู้ได้เลยว่าที่ที่แท้จริงแล้วคุณอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขาเลยก็ยังได้ คุณอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณอาจจะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ในสภาวะของ ทั้งคู่เลยนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเอง คนคนนี้ก็มีความคาดหวังของครอบครัวเป็นที่ตั้ง คุณก็มี เรื่องที่ต้องรับผิดชอบ นะคะ มากมายเช่นกัน ใครคนนี้เสียใจที่เคยโกหกคุณ คนคนนี้ อาจจะเคยหลอกลวงคุณมากมายในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่ นะ ตอนนี้หัวใจเขาเติบโตตื่นรู้ภายในตื่นรู้มากมายนะคะ นี่ไง ใต้สำรับ intuition knowing คนคนนี้รับรู้ความจริงแล้วเนี่ย truth เนี่ย เห็นไหมคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดมากนะ อะไรที่มันเป็นไปไปได้ มันเป็นไปได้ค่ะ ในจังหวะที่คุณนั้นยอมจำนนต่อสถานการณ์แล้ว เขาคนนี้จะเกิดการตื่นรู้ สิ่งใดที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สิ่งใดที่คุณคิดว่าเขาจะเปลี่ยนไม่ได้ คนคนนี้ทำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Angel อยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์นี้ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร No need to worry ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ ภายในอนาคตอันใกล้ in the near future a year from now คุณอาจจะรู้จักเขามา ปีหนึ่งแล้ว หรือปีกว่าแล้ว หรือเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะ อยู่ในหลักนี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ คุณกำลังจะต้องเลือกเส้นทางเดิน เนี่ยค่ะ สิ่งที่คิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เนี่ย possibility มันเป็นไปได้นะคะ ใต้สำรับ success เนี่ย เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณคิดว่าจะไปกันไม่รอดแล้ว คำว่า success ออกมา แล้วก็ success อีก คือความสำเร็จ คุณกำลังเดินหน้าสู่ประตูแห่งชัยชนะ คนที่คุณอาจจะหมดหวังกับเขาไปแล้ว คนที่คุณคิดว่าคุณนั้น ถอดใจจากเขาแล้ว ยอมแพ้แล้ว ยอมจำนน เขามองคุณเป็นเหมือนถ้วยรางวัลของเขาเลยอะนะคะ ใครคนนี้เขามีความเสียใจนะเนี่ย คนที่เคยโกหกคุณตอนนี้นี่หัวใจเขารับรู้ถึงความจริงแล้วเนี่ยค่ะ truth อาจจะโกหกหัวใจตัวเองก็ได้นะ เพราะไพ่เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ดูน่าเป็นกังวลเลยนะ นอกจากคนคนนี้เขามีความเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ทั้งๆที่คุณนั้นเป็นพลังงานการเยียวยารักษา คุณ มีความมุ่งมั่น คนคนนี้เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง เรามาดูกันว่าไพ่คอสมิกอยากจะบอกอะไรชาวธาตุดิน Sexuality คนคนนี้เขามีความเสน่หาคุณมากๆเลยนะคะเขาอยากจะครอบครองคุณ อยากจะเป็นเจ้าของคุณ เขาจะกลับมาค่ะ They will back การกลับมาของเขาคนนี้ คนที่คุณเคยทะเลาะกัน คนที่คุณเคยมีปากมีเสียงกันเนี่ย เป็นเรื่องจริงๆเป็นการส่งข้อความทะเลาะกันนะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่แต่ละบุคคลแต่ละสถานการณ์ก็แตกต่างกันออกไป เป็นคนที่มีประเด็นกันนั่นแหละ ความสัมพันธ์ของธาตุดิน ชาวธาตุดินนะคะ สถานการณ์ความรักในเดือนกรกฎาคม เขาคนนี้ กำลังรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเคย move on ออกไป เขาเสียใจ เป็นคนที่คุณ ยอมแพ้ในตัวเขาแล้วอะนะคะ สถานการณ์ของคนที่เคยเดินหันหลังให้กันและกันไป คนที่ move on จากกันและกัน Three of Pentacles อาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะใกล้เคียงกันอะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เป็นคนที่เข้าใจกันได้เหมือนเพื่อน นะคะ คนคนนี้เขากำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะ Seven of Wands เนี่ย ความพยายาม คนคนนี้เขามีความพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ เพื่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ จริงๆด้วยนะ เขาก็กำลังทำนะคะ เนี่ยในหนทางของเขาเนี่ย Ten of Pentacles โอเค เข้าใจแล้ว สิ่งที่เขาทำอยู่คือการเตรียมตัวสร้างครอบครัว คนคนนี้รักคุณมาก สิ่งที่เขากำลังพยายามทำอยู่ สิ่งที่เขาสู้อยู่ สิ่งที่เขา สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาสู้นั่นก็คือคนคนนี้ต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ การขอความรัก การขอโอกาสอีกครั้ง อุปสรรคคือคนคนนี้ เขามีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณ เป็นเรื่องที่เขาอาจจะยังบอกไม่ได้หรืออยากจะบอกกับคุณอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะ อืม สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องเหมือนกับมีใครที่บังคับเขาอยู่เนี่ยเป็นผู้ชาย คนที่ อยู่เหนือเขาอะนะคะ หรือเป็นสถานการณ์ที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนดื้อ เป็นคนดื้อไม่ชอบที่จะ เล่าเรื่องของตัวเองให้ ใครๆฟังแม้กระทั่งคุณ คนคนนี้มีของขวัญมาให้คุณนะ คนคนนี้มีความรักที่มั่นคงกับคุณ เขาส่องคุณหนักมากเลยด้วย รอคอยค่ะ คนคนนี้เขาปรารถนาเพียงคุณแล้วรอคอยคุณมานานแล้ว ไม่ว่าจะ นานมาก มากๆแค่ไหนคนคนนี้เขารอ หนึ่งเลยเป็นสถานการณ์ที่เขากำลัง อยู่ในช่วงของความพยายามที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเขารอมาเนิ่นนานแล้วอะ สิ่งที่ยังบอกออกมาไม่ได้ นะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่หรือเป็นของบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่เขารอคอยอยู่ในสถานการณ์นี้ ไพ่ใต้สำรับ The Moon คนคนนี้นอนไม่หลับเลยคิดถึงคุณมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลย คนคนนี้เป็นคนโสดนะ เนี่ย Nine of Cups นะคะ มีพลังงานของ แอล จี บี ที คิว เป็นคนโสดค่ะ ไม่มีใครอยู่ห่างไกลกับคุณ The World คนทางไกล โลกออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย เรามาดูกันว่าเขาจะ take action อะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ คนในความสัมพันธ์ชาวธาตุดิน เขาจะ take action อะไรต่อไป High Priestess คู่รักทางจิตวิญญาณ จริงๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณและเขานะคะ เป็น Twin Flames เนี่ย พลังงานแบบนี้เลย คนคนนี้กับคุณนั้น มีหัวใจที่เชื่อมโยงกันไว้ เขาอยากจะง้อคุณมากๆ เนี่ย เขารักคุณหมดหัวใจเลยค่ะ หนึ่งถ้วยความรักแท้ เขารอคอยการเป็นอิสระ คนคนนี้ต้องการเดินทาง มันมีปัญหาขัดแย้งกันในสถานการณ์ของเขาอะนะคะ สิ่งที่ยังไม่ได้บอกคุณ สิ่งที่ยังปิดไว้ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ คือคนคนนี้ เขายังมีความรู้สึกน้อยใจ เขาน้อยใจตัวเองในตอนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึก นะคะ เขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจ แล้วชอบด้อยค่าตัวเอง มองตัวเองในแง่ร้าย แล้วก็มองว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรกับคุณเนี่ย เขารักคุณมาก แต่ในตอนนี้ที่เขายัง ไม่สามารถที่จะทำเพื่อคุณได้นี่แหละค่ะ มันเป็นเรื่องที่เขาเก็บซ่อนไว้คือความน้อยใจ น้อยใจในตัวเอง น้อยใจในโชคชะตา เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ข้อความของคนรักชาวธาตุดินอยากจะบอกอะไรชาวธาตุดิน เธอทำให้ฉันเจ็บแต่ไม่เป็นไร ฉันต้องการเธอ เธอเคยแคร์ฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวเธออาจจะไม่ชอบฉัน ชีวิตของฉันเริ่มต้นเมื่อพบกับเธอ เธอทำให้ฉันอยากทำในสิ่งที่ไม่ดี เธอพิเศษกับฉันมากๆ รักฉัน เธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไม่ใช่เวลานี้ ยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ คนคนนี้ เขาอยากจะ take action มากๆเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องที่บางครั้งเนี่ย ต้องรอให้ถึงเวลาที่ถูกต้องเป็น divine timing อะนะคะ มีความปรารถนาคุณอย่างสุดซึ้งเลย เรามาดูคำแนะนำจาก Love Message Oracle Card อยากแนะนำอะไรชาวธาตุดิน สมดุลจำเป็นต้องมีความสมดุลที่ดีระหว่างความใกล้ชิดทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณค่ะ Third party situation เนี่ยมันมีคนที่พยายามจะบงการเขาอยู่ มีคนที่พยายามที่จะทำให้เขานั้น ไม่ได้ ประสบความสำเร็จในทางที่เขาต้องการ คนคนนี้ต้องการเป็นอิสระ ให้คุณมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ การคิดเชิงบวกนะคะ และความศรัทธาจะนำความรักกลับคืนสู่ชีวิตของคุณค่ะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆ ในเรื่องที่ควรจะบอก มันเป็นเรื่องที่เขาปิดบังซ่อนไว้ เรามาดูกันว่าชาวธาตุดินจะลงเอยอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ ในท้ายที่สุด Let your friend help you ให้เพื่อนคุณช่วย คนคนนี้หากติดต่อคุณไม่ได้นะ เขาจะให้เพื่อนเนี่ยแหละ เพื่อนของคุณหรือคนที่เขารู้จักที่เป็น สามารถติดต่อกับคุณได้เนี่ย ช่วยเป็นกาวใจสมานคุณกับเขา This could be the one นี่เป็นหนึ่งเดียวของคุณ คุณพบเจอกับคู่รักที่โรแมนติกของคุณแล้วค่ะ และใช่นี่แหละ คู่ของคุณ คนคนนี้แหละค่ะ This is your soulmate ใช่แล้วนี่คือเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะ นี่ไง ไพ่ออกมาบอกเลยนะว่าชีวิตรักของคุณนั้นถูกควบคุมไว้แล้วด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่มีอะไรที่จะขัดขวางความรักของคุณกับเขาได้เลย นอกจากการที่คุณนั้นต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ใช่ เรามาดูกันนะคะว่าระยะเวลาเท่าไหร่ที่ชาวธาตุดิน จะได้สมหวังกับคนที่รอคอย สามเดือนต่อจากนี้ค่ะ ไพ่ออกมา confirm เลยนะ ชาวธาตุดินนะคะ อีกสามเดือนต่อจากนี้คนที่คุณรอคอย คนที่คุณปรารถนานะคะ ใครคนนี้กับคุณจะสมหวัง เขาจะมาหาคุณเนี่ย They will back เขาจะมาจริงๆ เรามาดูกันนะว่า บทสรุปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร The Moon เนี่ยแหละ คู่รักทางจิตวิญญาณ คุณและเขาเป็นคู่กัน นี่เห็นไหมคะ ตะขอเกี่ยวกันไว้แล้วเรียบร้อย เชื่อมโยงกันไว้แล้ว Abundance ค่ะ สุดท้ายแล้วดีงามมากๆ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นานาประการ สำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องการงาน หรือเรื่องธุรกิจที่ทำนะคะ สิ่งที่เขารอคอยอยู่ก็จะสำเร็จ ดีงามมากๆนะคะ ชาวธาตุดินสุดท้ายแล้วมีแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ใดๆที่เขายังปิดไว้นั่นเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเคลียร์ เดี๋ยวเขาจะจัดการเคลียร์ทุกอย่างได้แน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ สนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ รับคำทำนายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ